ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
วันนี้นะคะพี่นุชอยู่ที่อำเภอยะหาและค่ะอยู่บ้านตาชีวันนี้จะมาทำเคสหนึ่งนะคะพี่เพราะว่าพี่เขา เป็นเส้นเลือดตีบนะคะแล้วหลังจากทาน Bizzler ไปเดี๋ยวเรามาฟังดูกันนะคะ ว่าอาการของพี่เขาเป็นยังไงค่ะ พี่สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าพี่กินเข้าไปแล้วมีอาการแบบไหนบ้างคะ
คือ ก็รู้สึกว่ามันจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะพี่
ยืนทักป่านำมาวิ่งได้
อ๋อแล้วถึงพี่กินไปกี่ซองคะมันถึงจะรู้สึกว่าเราดีขึ้นนี่
นี่ทิพย์ท่องแล้วอ่ะ
หมายถึงว่ากลองแรกเองกลองแรกก็คือเห็นพี่เป็นมานานแค่ไหนแล้วคะ
ครับครับลองเรียกเอง ปีเหลือแล้วเนี่ย
ปีเหลือแล้วแต่ว่าคือไปตรวจแล้วว่าหมอบอกเลยว่าเป็นเส้นเลือดตีบ
ครับ ครับเข้าอุโมงค์นี่แหละ
เข้าถั่วอุโมงค์เลย
ครับ
ค่ะหลังจากนั้นแล้วก็หลังจากที่ว่าเราดีขึ้นแล้วถึงอาการข้างเคียงนี่มันนอกจากว่าเส้นเลือดตีบแล้วพี่มีอาการอะไรมั่งที่รู้สึกว่าเราดีขึ้นนะ
ก็ไม่มันคือมัน <coughs> รู้สึกว่าเคล็ดก็มันก็หาย
หายไปจากที่ว่าเรายืนได้
ครับ
ประมาณ10 นาที20 นาทีตอนนี้คือมันยืนได้นานขึ้น
ก็ยืนได้ปกติ ครับ
จากเจ็บก็คือไม่เจ็บ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เนี่ยเพราะว่า ไม่ทราบว่าพี่มั่นใจไหมกับตัว Bizzler ตัวนี้
ตอนนี้ได้มันใจเลยนะชั้งประจำเลยเดี๋ยวนี้นี่
อ๋อกินประจำเลยค่ะตอนนี้ก็คือมาซื้อซ้ำ
ครับ ครับ
แล้วก็บอกต่อเพื่อนด้วย
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพี่ช่วยสร้างความมั่นใจสักนิดว่า Bizzler นี้ดียังไงกับสุขภาพของพี่อะค่ะ
อ่า
มันก็เป็นเปลือ
สร้างความมั่นใจให้กับคนที่แลอยู่อะ
สร้างความมั่นใจว่า
นะ
ค่ะ
ที่
ก็คือถ้ากินในนี่มันดีวะมันดีว่ากินในอื่นนั่นแหละ
อืม
ค่ะดีว่ากินยาเนาะ
กินยาอาหารเสริมไปอื่นนี่ดีอาหารเสริมนี่เนี่ยแน่นอนว่า
เพราะว่าพบกับ
มันมีผลประโยชน์ด้วย
ใช่เพราะว่าพี่โทษกับตัวเองแล้วว่าคือดีขึ้นเพราะว่าพี่กินตัวอื่นมากก็คืออาการไม่ดีขึ้น
ครับ ครับ ไม่ มันกันนะแต่ว่ากินยาหมออยู่ประจำนี่แหละกันทุก3 เดือนไม่เอายาอยู่เลยนะ
ค่ะแต่โทษกับ Bizzler แค่หนึ่งกลอง
ครับ
อาการพี่ดีขึ้นเลยอ๋อค่ะ
อืม
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็